กระผมและครอบครัวขอแสดงความเสียใจกับการสูญเสียชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนชาวไทยผู้บริสุทธิ์ทุกท่าน และขอแสดงความเสียใจต่อท่านทหารหาญผู้สละชีพและเลือดเนื้อเพื่อชาติและเพื่อประชาชน และขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ทหารบุคลากรทั้งภาครัฐและภาคเอกชน พี่น้องทุกๆท่านทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ ที่มีส่วนร่วมทุกๆแรงกายแรงใจที่ช่วยสนับสนุนช่วยเหลือเพื่อนพี่น้องคนไทยและประเทศไทยของเราในครั้งนี้ ในโอกาสนี้กระผมและครอบครัวขอส่งกำลังใจให้พี่น้องชาวไทยและทหารหาญทุกท่าน และขอเชิญชวนให้ร่วมกันสวดบทธารณปริตรอธิษฐานให้แก่ประเทศไทยของเรา ให้แก่พี่น้องทหารหาญและพี่น้องชาวไทยทุกคน เพื่อป้องกันเพศภัยนานาสารพัดทั้งจากศัตรูและจากภัยธรรมชาติ ในโอกาสนี้ขอเชิญทุกท่านรับฟังการพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนสิงหาคม 2568 นี้ครับ พยากรณ์ราศีมังกรในเดือนสิงหาคม 2568 นี้ครับ สำหรับเรื่องดีๆในเดือนนี้สุขภาพนั้นยังดียังแข็งแรงและเป็นเดือนที่เหมาะกับการเสริมสร้างสุขภาพที่ดีด้วย คนรักยังคงสนับสนุนยังคงส่งเสริมซึ่งกันและกัน เรื่องที่ต้องระวังมีเรื่องที่ต้องคิดต้องวางแผนต้องแก้ไขเป็นอย่างมาก สำหรับการงานเดือนนี้งานยังต้องจัดการมากและยังมีหลายอย่างนั้นเข้ามากระทบความสุขที่มีอยู่บริหารอารมณ์ตนเองดีๆช่วงปลายเดือนจะมีเรื่องที่เข้ามากระทบความรู้สึกเป็นอย่างมากหรืออาจจะหมดความอดทนทำให้ขาดความสุขในชีวิตพูดง่ายๆว่ามีหลายเรื่องเข้ามาให้จัดการครับต้องระวังเรื่องอารมณ์ตนเองเป็นสำคัญ เรื่องของการเงินโดยภาพรวมเช่นเดียวกับเดือนที่แล้วเลยต้องบอกว่า อาจจะดีกว่านิดหน่อยตรงบริหารจัดการได้ดีขึ้นเหมือนเราได้เรียนรู้แล้วต้องบอกว่าตลอดระยะเวลาที่อยู่ในที่ดาวราหูนั้นอยู่ในภพการเงินเนี่ยตลอดระยะเวลานี้เนี่ยต้องจัดการวางแผนให้ดีระยะยาวอย่าลงทุนอะไรในสิ่งที่เราไม่รู้จริงระวังสิ่งที่คลุมเครือจะสร้างปัญหาในการลงทุนได้แล้วก็ระวังเรื่องของสื่อออนไลน์ให้ดีผมยังคงพูดเหมือน2เดือนที่ผ่านมาเรื่องความรักท่านใดมีคนรักอยู่แล้วคนรักจะช่วยสนับสนุนได้แต่ปลายเดือนอาจจะรู้สึกว่าไม่ดีหรือคนที่รักนั้นเหมือนไม่เหมือนเดิมแต่จริงๆแล้วเป็นเพียงแค่อารมณ์ของเราที่เกิดขึ้นเพียงชั่วคราวเท่านั้นท่านใดไม่มีคนรักไม่มีคู่ยังไม่ใช่เกณฑ์ดีหรือเกณฑ์ที่เหมาะ ที่จะมีคู่เพราะอาจจะเพิ่มปัญหาได้สุขภาพภาพรวมยังแข็งแรงดีอยู่ครับสุขภาพดีสุขภาพจิตนั้นต้องดูแลบ้างแต่หลักๆให้ลดอาหารที่เป็นพวกไขมันหรืออาหารทอดหรือของหวานด้วยนะลงก็จะเป็นผลดีสุขภาพมากๆเดือนนี้ควรออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอโชคลาภมีเกณฑ์ที่ดีกว่าเดือนที่ผ่านๆมาแต่อาจจะไม่ใช่โชคลาภที่เป็นตัวเงินตรงๆหรืออาจเป็นเงินก็ไม่ใช่ก้อนใหญ่นักและทั้งหมดนี้การพยากรณ์ราศีมังกรในเดือนสิงหาคม 2568 นี้ครับ